สวัสดีนะฮะ สวัสดีนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมโยนเบคอน ซึ่งสำหรับใครที่ชอบกินหมูกระทะก็ต้องเล่นเกมนี้เลยนะจ๊ะ ซึ่งพี่ไปเจอเกมเนี้ยใน TikTok ซึ่งเขาไลฟ์เล่นไงตั้งแต่ 3-4 เดือนที่แล้วและอานันไงตก คุณจะต้องโยนเบคอนให้ลงแฮมเบอร์เกอร์เดี๋ยวนี้ โอเค เดี๋ยวนี้เลยเหรอ โอ้โห ขึ้นไปอยู่บนนิ้วก้อยไอเวน นี่ผ่านไหมเนี่ยเอานี่คือผ่านใช่ไหมเนี่ยปึ๊บมันเด้งสามชั้นมันเด้งสามชั้นมันเด้ง ค่อยๆจิบนิ้วก้อยไปโอเค จังหวะนี้แหละฟึบ ค่อยๆเด้งโอ้โห อย่าตกสิลูก อย่าตกนะฟึบ อย่าตกนะ โอเค ได้ไหมผ่านด้วยโอ้โห ดีใจอ่ะ ต่อไปโยนบนแก้วน้ำมะนาว <laughs> มันเข้ากันไหมจะกินเบคอนกับแก้วน้ำมะนาวโอ้โหมันเลยไปหรือเปล่า ค่อยๆหยันไป โอเคฟึบจังหวะนี้แหละ ลงน้ำไปเลย <laughs> เบคอนอยู่ในน้ำมะนาว อร่อยสู้ซ่าหัวใจ กูจะต้องโยนบนไหนวะเนี่ยเอาละฟึบฮะฟึบ บนธงอเมริกาอึบได้ไหมผ่านปะโอ้โห ผ่านด้วย ผมคือชายชาตรีสัญชาติอเมริกา เอาละโยนเบคอนให้ลงหน้าตอนเนี้ยม้ามันพยศมากๆเลยนั่นน่ะม้ามันดื้อเร็วๆเดี๋ยวฉันจะโดนม้าถีบโอเคเดี๋ยวฉันจะช่วยนะฮึบ ฮูวิกูฮูวิกูฮูโอ้โหโดนตรงจมูกม้าพอดี เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะเนี่ยโอเค ต่อไปวางบนภาษาซึ่งอ่านไม่ออกด้วย <laughs> อ่านไม่ออกหรอกโอ้นี่ฟึบ เด้งโอ้โหเด้งเป็นไม้ตีแบตเลยมึงฟึบตกเรียบร้อยโอเค ตั้งสติใหม่นะฮะ จังหวะนี้แหละที่ตูดเบคอนมันกระเด้งนั่น <laughs> กระเด้งเบคอนกลับลงไปข้างหลังเลยมึงฟึบมาสิอีห่าเอ้ยโอ้โหอีหอยรอดทำไมมันยากขนาดนี้ล่ะเนี่ย เริ่มยากแล้วมึงฟึบจังหวะนี้แหละปึ๊บดึบเด้งเข้าไปเลยลูก โอ้โห สวยงาม ต่อไปอะไร <laughs> เฟรนช์ฟรายก็มาว่ะมึง เฟรนช์ฟรายยังมีโอ้ยกระเด้งเกินไปแล้วลูก มันตกแล้วลูกแป๊บดึก <laughs> แล้วไอ้คนวางเนื้อนี่ก็คือแบบมึงรีบมากไม่ใช่พี่นี่เอาละปล่อยฟึบเอาละฟึบได้ที่โอ้โห สั่งเฟรนช์ฟรายแถมเนื้อสามชั้นโอ้โหร้านไหนวะเนี่ยตอนนี้บ่าบ้านกูก็คือเห่าไม่หยุดอีห่าเอ้ยหยุดเห่าได้แล้วมึงยายอยากจะกินเบคอนนะช่วยทอดให้สุกๆหน่อยยายใครเขากินเบคอนสุกๆอ่ะเอาไปกิน <laughs> นี่ไอเด็กเป็ดโดนหัวฉันไหมเนาะขอโทษยายยายจะโกรธดูเลยนะปึ๊บนี่ <laughs> ได้ไหมเนี่ยโอ้โหเป็นภาพที่สวยงามนะเนี่ยยายโอ้ต่อไปโหหมอเจาะนี่เนื้อสามชั้นก็ต้องกินกับไวน์สิสรุปแม่งไม่ลงไวน์อีห่าเอ้ยนิ้วก้อยมึงเนี่ยค่อยๆหยิกๆค่อยๆหยิกๆได้ไหมวางค่อยๆโอเควางปุ๊บลงแก้วไวน์พอดีโอ้โหหมอเจาะโอ้แก้วนี้นะเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่สวยงามและมีปากแดงและผมรอนสวยโอ้ my god คุณช่างงดงามนี่เราจะต้องวางบนกราฟหุ้นโอ้โหถ้าเราวางบนกราฟหุ้นดีเราจะได้เงินเยอะนี่ไม่ใช่หรอกพูดเล่น <laughs> <laughs> พูดไปเรื่อยโอ้โห โอ้โหมาตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยควายมั้ง <laughs> ไม่ได้ด่าใครนะน้องพี่ไม่ได้ด่าใครนะพี่แค่เรียกว่าควายมันคือควายโอ้โหตกลงนั่นเนี่ยคืออันนี้ควายของแท้โอเคเบคอนมึงค่อยๆหยุดมึงหยุดเฉยๆได้ไหมวะโอเคจังหวะนี้แหละโอ้เดี๋ยวกระทะกระดิก <laughs> โอ้ยวางบนหลังควายพอดีเลยมึงพาเนิมเจ๊อยากจะกินเนื้อสามชั้นย่างอะนะมึงไม่ต้องกินสามชั้นย่างหรอกมึงกินแบบดิบๆนี่แหละเจ๊นี่ <laughs> โอ้โหเลยหัวไปเลยเบิ้ง มันยังเด้งอยู่นะสามชั้นอะสามชั้นยังเด้งไม่เลิกนี่ ยากแล้วเริ่มยากแล้วโอ้ยแล้วหัวเจ๊ก็คือแบบเล็กมาก คือหัวเจ๊เล็กมากอะพูดตรงๆนะเจ๊ไปอัพหัวก่อนได้ไหมไปกินให้มันเยอะๆหน่อยให้หัวมันเยอะๆหน่อยหรือไม่ก็ทำผมให้มันฟูๆก็ได้โอ้โหหัวเล็กกระต้อยโอ้โห นี่ฟึบ จังหวะนี้โอ้โหสวยงามโอ้โหเฮ้ยเหมือน เจ๊พยาบาลไหมที่มันมีหมวกอยู่ข้างบนนะเฮ้ยเหมือนพยาบาลนะเจ๊ภาพนี้เหมือนสมจริงมากสวยนะเนี่ยฮึบ สลัดแต่ก่อนนะมึงกินเนื้อมังสวิรัติไม่ใช่เหรอแล้วจะกูจะใส่เบคอนไปทำไมนี่กูกำลังทำบาปอยู่หรือเปล่าเนี่ยคนเขากินมังสวิรัติแต่ว่ากูจะใส่เบคอนให้เขาไอ้บ้าว้าวไม่ขึ้นไม่ขึ้นมึงขึ้นสี่ห้า ละโอ้จบไม่ต้องแดกวันนี้จะได้แดกไหม ได้แดกสิพ่อดมนี่ฟุบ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  ไหลไปแล้วไหลไปแล้วโหไอ้ มึงยังจะไหลลงมาอีกเหรอวะเนี่ยจะไหลมาทำพระแสงอะไรของมึงมึงไหลกลับไปอีกแล้วมึงอยู่เฉยๆสิวะ อยู่เฉยๆก็ไม่มีใครว่ามึงหรอก ปุ๊บเด้งเด้งเป็นปลากระดีเลยมึงมาแล้วครับโอ้โชโหโอ้โหไหลไหลเป็นงูเหลือมเลยมึงไหลเป็นงูเหลือมเลยมึงโอ้โหเด้ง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 สามชั้นเด้งจัดสงสัยจะใส่ผงชูมากเกินไปตอบเอามีห่าอะไรอะ เอามึงให้กูโยนใส่อะไรแล้วไม่เห็นมีห่าอะไรเลยหรือว่าปึ๊บอ๋อนี่คือโอ้โหเกมมึงกวนตีนมากกูก็หาตรงนั้นว่าคืออะไรมันคือร่องหนหรือเปล่าไม่ใช่มาโยนลงบนภาษาจีนอาชิงชงชาอาชิงชงชาโอ้ชิบหาย <laughs> เนื้อกูตะเลิดไปนู่นเลยยันดาวอังคารเลยมั้งน่ะเอาไหลลงท่อเรียบร้อยไม่ต้องแดกมาจังหวะนี้ฟึบโอเคได้อยู่โอ้โหไอ้ห่าเอ้ยเคตั้งสติเนี่ยมันไกลเกินไปนะเวลาเจอภาพใหญ่ๆมึงก็ให้กูแบบว่าไม่แรงเวลาเจอตัวอักษรแบบตัวกระติกกระติกก็คือแบบแรงเหวี่ยงหมูมึงเยอะมากจังหวะนี้ปึ๊บไปเลยจ้าไปเลยจ้าโอ้โหสวยงาม เอาล่ะฮะวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะใครชอบเกมนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ขอตัวไปทอดหมูทอดหมากินก่อนนะหิว